สื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าครม.นัดสุดท้ายของปีนั้นนายกได้วางแนวทางการทำงานในปีหน้าไว้อย่างไรผมเคยบอกไว้แล้วว่า เราต้องจำเป็นต้องทำงานอยู่3อย่างด้วยกันทำงานเพื่อลดปัญหาอุปสรรค สิ่งที่เป็นปัญหาในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในช่วงปัจจุบัน และในช่วงอนาคตต้องเตรียมการไว้ด้วยนะครับทั้ง3ส่วนนี้ทำไปด้วยกันผมก็ได้ขอร้องได้ขอความร่วมมือจากบรรดาครม.ทั้งคณะนะครับซึ่งเราถือว่า อาจจะถือได้ว่าเราอยู่ด้วยกันเราต้องร่วมมือกันในการทำงานนะครับ เราบังคับใครไม่ได้มากนักแต่เราต้องพัฒนา ให้ สอดคล้องกับกฎหมายกับกฎกติกาต่างๆที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันนะครับสถานการณ์โลกนั้นเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาอาจจะเรียกได้ว่าทุกวันทุกเวลาทุกนาทีก็ได้เราไม่สามารถจะบังคับสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ได้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราต้องทำตัวเองให้พร้อมที่รับสถานการณ์ต่างๆได้ตลอดเวลานะครับทั้งวันนี้และวันหน้าก็ได้ฝากครม.ทุกคน ให้ทำงานเชิงรุกให้มากยิ่งขึ้นบูรณาการกันให้มากยิ่งขึ้นทำงานร่วมกันหลายกระทรวงหลายหน่วยงาน เพราะว่าเราไม่สามารถแก้ปัญหาบางปัญหาได้โดยลำพังแต่หน่วยงานหน่วยเดียวเท่านั้นนะครับหลักการสำคัญที่สุดก็คือต้องยืนยัน ยึดหลักความโปร่งใสมีประสิทธิภาพและตรวจสอบได้เสมอนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมกราบเรียนให้ทุกท่านทราบด้วยนะครับเราต้องร่วมกันฟันฝ่าต่อสู้ไปด้วยกัน ทั้งครม.รัฐบาลและในส่วนของภาคประชาชนทุกภาคส่วนด้วยกันเราต้องเดินหน้าไปด้วยกันนะครับที่เรียกว่ารวมไทยสร้างชาตินะครับตรวจสอบได้เสมอ เรื่องที่2ก็คือเรื่องของประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนได้เดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพรวมถึงการเดินทางกลับมาทำงานหลังปีใหม่ด้วยความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดโควิดที่เราทราบว่ามีการแพร่ระบาด ในประเทศของเราในเวลานี้นะครับเพื่อจะแก้ปัญหาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยมีสติไม่ประมาทในการใช้ชีวิตไม่ประมาทกับคนรอบข้างครอบครัว อย่าลืมใช้ชีวิตแบบ New Normal นะครับปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างจริงจังการใส่หน้ากากการเว้นระยะห่าง การ ล้างมือต่างๆเหล่านี้นะครับน่าจะเป็น พฤติกรรมที่ทุกคน ต้องสร้างให้กับตัวเองสร้างวินัยให้กับตัวเองนะครับ ในเรื่องการเดินทางก็ขอให้ใส่หน้ากากอนามัยตลอดระหว่างการเดินทางทั้งครอบครัวและเพื่อนฝูงนะครับ แล้วก็ระมัดระวังการเราก็ไม่รู้ว่าบางคนนี่มีเชื้ออยู่หรือเปล่านะครับก็ ทุกคนถ้าสามารถเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนรักษาหรืออยู่ที่บ้านนะสัก14วันถ้าสงสัยตัวเองว่าไปที่โน่นที่นี่มาที่มันมีความเสี่ยงก็เก็บตัวไว้ที่บ้านนะครับ14วันถ้ามีอาการอะไรก็พบแพทย์ไปซะนะฮะเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะขอร้องพวกเราในช่วงนี้การเดินทางข้ามจังหวัดต่างๆเหล่านี้ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะไปนะหรือไปแล้วก็ต้องยอมรับในมาตรการที่แต่ละพื้นที่เขากำหนดไว้นะครับการตรวจสอบการคัดกรองอย่างดีใส่กันนะเพราะว่าทุกคนก็ต้องทำเพื่อส่วนรวมด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ ในช่วงเทศกาล เราไม่ได้หมายความว่าเราจะห้ามเดินทางนะครับแต่มีมาตรการเฉพาะพื้นที่อยู่บางจังหวัดก็มีอยู่นะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ต้องระวังตัวเองด้วยนะครับและมาให้คนอื่นเขาไปด้วยแล้วกันนะถือเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ในส่วนของบ่อนการพนันอันนี้ผมก็อยากจะเรียนว่าก็ยังไงก็ตามรัฐบาลก็ต้องแก้ไขต่อไปนะครับผมเองในฐานะดูแลฝ่ายความมั่นคงก็จะกำชับ แล้วก็ลงโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับในชั้นต้นก็ในเรื่องของการปล่อยปละละเลยที่ผมได้สั่งการให้ลงโทษไปแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปก็ในเรื่องของการสืบสานต่อว่าเอ๊ะแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดที่ไหนอย่างไรวันนี้ผมก็มีโพสต์อยู่ในโซเชียลเยอะแยะว่ามีบ่อนที่โน่นที่นี่ขึ้นจอมาบางทีก็ โดยข้าราชการเองบ้างอะไรบ้างผมคิดว่า ข้าราชการผมก็ขอเตือนนะถ้าสมมติจะแพร่เหล่านี้ออกมา อาจจะ มี ความผิดหรือเปล่าผมไม่ทราบในเรื่องของการที่รู้ข้อมูลรู้ การกระทำทุจริตหรือการทำผิดกฎหมายแล้วไม่แจ้งความในคดีไม่ให้หน่วยงานเขารับทราบแล้วไปแพร่นะเพราะนั้นมันจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้ต้องพิสูจน์ทราบต่อไปผมไม่แก้ตัวให้ใครนะ เพราะตราบใดที่ยังมีปัญหาอยู่ผมก็ต้องแก้นะก็ขอให้เข้าใจรัฐบาลในตรงนี้ด้วย ในส่วนใดที่เข้มแข็งดูแลได้เป็นอย่างดีนะครับทุกเรื่องไม่ว่าจะโควิดไม่ว่าจะบ่อนไม่ว่าจะการทำความผิดอะไรต่างๆก็ตาม ขอชื่นชมนะครับให้กำลังใจท่านทำงานต่อไปนั่นแหละคือสิ่งที่ได้รับสิ่งตอบแทนมาในสิ่งที่ดีๆต่อไปในอนาคตในการชีวิตราชการของท่านนะครับทั้งการเมืองและทั้งในส่วนของข้าราชการประจำด้วยต้องกวดขันแหล่งอบายมุขให้มากยิ่งขึ้น นะครับคนไปเที่ยวคนไปสถานบันเทิงก็ต้องระวังตัวเองนะครับ รัฐบาลไม่สามารถจะควบคุม อะไรล่ะ ควบคุมประชาชนทุกคนได้นะให้ทำโน่นทำนี่ผมคิดว่าท่านต้องมีวิจารณญาณของท่านเองนะครับอันนี้ก็ขอมือไปยังทุกภาคส่วนด้วยไม่ว่าจะฝ่ายการเมืองต่างๆนะครับหลายคนก็ออกมาพูดในทางที่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงหลายคนก็มาใช้ประโยชน์ทางการเมืองอันนี้ผมคิดว่าไม่ใช่เวลานั้นนะเวลานี้เป็นเวลาที่ทุกคนต้องช่วยกันให้มากที่สุดนะครับ การลงพื้นที่ระยองวันนี้ผมก็จะระวังตัวเองให้มากที่สุดนะครับผมเองก็มีการตรวจ และปิดเทสมาเป็นระยะระยะนะหลายครั้งมาแล้วนะ แล้วก็สวอปด้วยอะไรด้วยผมคิดว่าวันนี้ผมก็ให้ระวังตัวอย่างที่สุดนะก็สิ่งแรกก็คือใส่หน้ากากตลอดเวลา นะสองก็หลีกเลี่ยง การติดต่อการพูดคุยระยะใกล้นะครับมี social distancing ของผม อันที่สามก็ระวังในเรื่องของการล้างมือนะครับการใช้แอลกอฮอล์อะไรต่างๆตลอดเวลาผมก็ไม่อยากจะเป็นคนไปแพร่เชื้อและไปติดเชื้ออะไรเข้ามาเพราะผมต้องทำงาน ผมก็ไม่อยากป่วยไม่อยากเจ็บนะเพราะมันจะทำให้การทำงานผมมันไม่ต่อเนื่องนะประชาชนก็รอรับ การทำงานของรัฐบาลอยู่นะครับผมก็จำเป็นต้องรักษาตัวให้มากที่สุดนะครับ วันนี้ก็คือก็ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ไปดูซิว่าเขาทำงานได้ครบถ้วนหรือยังไปให้กำลังใจเขานั่นแหละเพราะวันนี้ทุกจังหวัดเนี่ยเหน็ดเหนื่อยคงไม่ใช่เฉพาะระยองนะทุกจังหวัดเขาเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างไรก็ตามเมื่อสถานการณ์มาดีขึ้นก็อย่ากาดตกอีกก็แล้วกันนะผมไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจตนาอาจจะมองไม่ระมัดระวังเจ้าที่ก็ต้องสวมถุงมือล้างมือใส่หน้ากากด้วยในการที่จะดูแลประชาชนนะครับไม่งั้นมันติดขึ้นมาแล้วก็ลำบากเพราะเจ้าที่เราก็มีจำนวนไม่มากนักนะครับ ก็ขอบคุณนะครับประชาชนที่เป็นห่วง นะผมเป็นหัวหน้ารัฐบาลก็จำเป็นต้องไปบ้างนะไปดูในบางพื้นที่บ้างที่ผ่านมาสมุทรสาครก็ผมได้มอบหมายให้ท่านรองอนุทินไปท่านก็อาสาสมัครผมไปในนามของนายกรัฐมนตรี ไปติดตามกับดูแลแล้วก็ในฐานะท่านเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงนะครับวันนี้ผมก็จะไปทางนี้นะครับก็แบ่งเบาภาระกันไปนะครับ หลังปีใหม่นี้หลายคนก็ถามว่ามีแนวโน้มจะล็อกดาวน์ทั้งประเทศหรือไม่ก็ขึ้นอยู่การปฏิบัติตัวของพวกเราทุกคน ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเวลาต่อไปนี้ถ้าทุกคนปฏิบัติตามมาตรการที่สบคชี้แจงไปหรือโฆษกสบคชี้แจงไปผมคิดว่ามันคงไม่ไปไม่ถึงจุดนั้นนะครับเราต้องคาดหวังเราต้องมีศรัทธา นะร่วมกันไม่ใช่ฝ่ายรัฐอย่างเดียวเจ้าที่อย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับเราต้องมีศรัทธา ร่วมกันว่าเราจะทำอะไรเพื่อทำให้ประเทศไทยนั้นปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนั่นคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องมุ่งหวังไปตรงนั้นนะครับไม่ว่าจะข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำอะไรก็แล้วแต่ นะเวลานี้ไม่ใช่เวลาทำงานการเมืองเป็นเวลาที่จะต้องดูแลประชาชนไปด้วยกันนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วก็ผมก็คาดหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นถึงขั้นนั้นนะครับขอบคุณในความร่วมมือของประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ ก็ผมยืนยันว่าผมจะทำงานอย่างเต็มที่นะทั้งนี้เพื่อให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้น ในทุกมิตินะครับในทั้งโควิดในทั้งอุปสรรคการทำงานต่างๆในเรื่องของดูแลทั้งเกษตรกรทั้งในส่วนของผู้เปราะบางกลุ่มแรงงาน ต่างด้าวนะครับเราก็มีมาตรการวันนี้เข้าครม.ไปหลายอย่างด้วยกันนะครับในการหามาตรการที่เหมาะสมในการบริการในช่วงนี้ว่าทำยังไง เราจะสามารถควบคุมได้ว่า มาจากที่ไหนทำงานที่ไหนนะครับถ้าเข้ามาแล้วไม่มีที่ทำงานก็ต้องไปตรวจสอบเอ๊ะเข้ามาได้ยังไงเข้ามาถูกช่องทางหรือไม่วันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือไปกับ ผู้ประกอบการธุรกิจเอกชนด้วยที่ต้องมีการใช้แรงงาน ท่านต้องแจ้งว่าท่านต้องการแรงงานสักเท่าไหร่นะแรงงานมีฝีมือแรงงานไม่มีฝีมือ ท่านต้องไม่ปกปิดข้อมูล โดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมีจำนวนมาก เป็นแสนแสนโรงมั้งทั้งประเทศ นะที่สมุทรสาครใหญ่ๆก็ประมาณทั้ง 7,000 โรงงานเข้าไปแล้ว เราไม่สามารถไปตรวจได้ครบถ้วนในเวลาอันสั้นหรอกเพราะนั้นเป็นความร่วมมือของ ของผู้ประกอบการท่านต้องรายงานท่านต้องแจ้งมาว่าท่านต้องการแรงงานสักเท่าไหร่จริงๆนะแล้วคนเหล่านี้ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยผมก็ได้ให้มีนโยบายในการผ่อนผันในการที่จะขึ้นบัญชีต่างๆให้เรียบร้อยเพื่อจะตรวจสอบได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นผมถือว่าอันนี้เป็นความรับผิดชอบของเจ้าของโรงงาน นะถ้าหากว่า ตรวจสอบพบภายหลังนะว่าไม่ได้มีการแจ้งไม่มีการ ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงว่าใช้แรงงานจริงๆเท่าไหร่แล้วไปใช้แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเข้ามาจะต้องถูกขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์ต่อไป ผมก็ต้องขอมือจากผู้ประกอบการทุกคน อย่ามองว่าจะต้องให้รัฐให้คุ้มโน่นคุ้มนี่แล้วตัวเองก็ไม่ดูแลแล้วท้ายสุดมาผลตกกลับมาก็กับคนไทยทั้งประเทศท่านต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมไปด้วยนอกจากการประกอบการหวังผลกำไรของท่านอย่างเดียวไม่ได้ท่านต้องรับผิดชอบต่อสังคมไปด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงปีใหม่ นะแล้วก็ระวังอย่างที่สุดในการที่จะทำให้สถานการณ์โควิดเราหมดสิ้นไปให้ได้โดยเร็วการแพร่ระบาดในช่วงนี้นะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกัน